มาต่อครับในคู่ที่สามครับในรอบที่สองครับน้องไข่มุกในชุดสีขาวครับกับน้องหัวฟานค้าวัสดุในชุดสีชมพูบอลครับบอล บอล บอลบอลบอล มีไหมเอ่ยเอาไปไหนอะ แล้วไงครับเดี๋ยวหลังประตูนะครับ อยู่หลังประตูนะลูกหนึ่งอาจารย์ที่
หลังประตูไหน
นี่ไง
ไม่คนละลูก
คนละลูกเหรอ
คนละลูก
ที่อยู่บนตะข่ายนะ
คนละลูก
โอเค ยกยาวยาวมาครับ น้องไข่มุก น้องไข่มุก ไหลมา จิ้ม หักมาเอาเป็น เตะมุมครับ กรรมการได้เป็นเตะมุม ยกมาครับแหมไม่ผ่านครับแล้วเอาสิตอนนี้ระวังระวัง วิ่งเข้าใส่กันแบบไม่มีเบรกแล้วเมื่อกี้นี้ แหย่งแย่งกันแล้วครับ ได้อยู่ครับ กลับคืนมา คืนมาครับ ขอกันสั้นๆ ขอกันสั้นๆแล้วเปิดอืมเอา เอาเอาแหม เกือบหางานให้เหมือนกันครับ คู่ต่อไปนะครับเตรียมความพร้อมไปเลยนะครับโยธินฟาร์มครับพบกับโนนมะเกลือครับในคู่ต่อไปครับ โยธินฟาร์มครับพบกับโนนมะเกลือครับในคู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมไปเลย มาได้ ทีมมาได้ครับ อ้าวลื่นนิดนึงอ้าวได้อยู่ แหวกไปยิงไกโอ้โห เอ่อต้องบินเช็คเสาแล้วลูกนี้ฮะ ได้ลุ้นได้เสียวเหมือนกันแล้วแต่ว่าเมื่อกี้นี้ คู่ต่อไปเตรียมเลยนะครับโยธินฟาร์มครับกับนนมะเกลือครับในคู่ต่อไป โยกออกมาจังหวะนี้ครับหนองหัวฟันแล้วก็ปล่อยออกไป กลายเป็นบอลออกหลังครับ ตั้งเตะจากหน้าประตู กลายเป็นบอลจากหน้าประตูครับ กลายเป็นบอลจากหน้าประตูแล้วยกขึ้นมาจังหวะนี้ เก็บได้ไหม น้องหัวฟาน น้องหัวฟาน น้องหัวฟานน้องหัวฟาน น้องหัวฟานไปได้แล้วแล้วแม่ เตะมุมครับจังหวะนี้ครับ เตะมุมของน้องหัวฟาน น้องหัวฟานยกยาวมาอุ้ย บอลอยู่ตรงนี้ครับ กลายเป็นบอลของน้องหัวฟานครับ ทุ่มเข้ามา คืนออกไปครับ ยกยาวยาวโอ้โหต้องออกมาสกัดครับบนหลังประตู แม่เกือบโดนฉกครับ ได้อยู่ เอาแล้วครับตอนนี้มาแล้วครับน้องไข่มุกน้องไข่มุกน้องไข่มุกไหลครับโอ้โห เออแล้วเปิดบอลพุ่งครับ
เกมพันเกม
ดังได้ ไม่ได้เหมือนกันครับ
รับบอลรับบอล
กลายเป็นบอลทุ่มของน้องไข่มุก ทุ่มเข้ามา เก็บได้น้องไข่มุกมีตัวแม่ตัวเติมไม่มีครับแบกต้องกลับมาทางเดิมบนมาทางเดิมแล้วยิงแล้วจังหวะนี้ กึ่งยิงกึ่งผ่านอัดเข้าไปแล้วแบบนี้ครับ ไปต่อได้ แทงมาครับเอา ไหลมา ไหลมายิงไม่ได้ครับ
ไปฝั่งนั้นอ่ะ
มาได้ครับ
มามา ยัดนะยัดนะ
หักมาได้
แต่มันเรื่องง่ายดิ
ทุ่มมา ปั๊ม เอาเอาเอา เอาเตะหาใครครับเออเอาแล้วครับล้อไข่มุก โอ้โหเกือบโดนแล้วลูกนี้ครับเอ โอ้โห เหมือนไม่รู้กันครับจังหวะเมื่อกี้นี้ครับ เกือบโดนไปแล้วครับน้องไข่มุกทุ่มยาวๆไป หาบอลไม่เจอครับโหมกชงขึ้นมาใหม่ น้องหัวฟาน น้องไข่มุก น้องไข่มุกแหม่ กลายเป็นบอลทุ่มของน้องไข่มุกครับ มาต่อได้ครับ แบกสวยปั๊มแม่ไม่ได้เหมือนกันครับ ทุ่มเข้ามาแล้วแม่น้องหัวฟานสกัดออกไปครับ นี่ฮะตะตุ้นกันใหญ่แล้วตอนนี้ครับ ทุ่ม อืมปามายิงซ้ำแม่ เปิดบอลเร็วๆของหนองหัวฟานครับแม่นไหมเก็บได้ แม่ยัง ได้อยู่ครับไหลบ้าเติมโอ้โหแรงไปหน่อยครับลูกนี้ครับ โอ้กลายเป็นเสียจังหวะเล่นเกมตัวเองไปครับจังหวะนี้ครับสำหรับหนองหัวฟาน หนองหัวฟาน มาได้ ขี่หลังกลับไปครับ แทงมาได้ พิงไว้ ไหลออกไป ออกมาครับอืมย้อนหลังเพื่อนนิดนึงครับจังหวะนี้ครับ เพื่อนนี่ถลำไปแล้วล่ะครับ ทุ่มเข้ามา หนองหัวฟาน หนองหัวฟาน หนองหัวฟานโอ้ยิงไกลครับลูกนี้แม่ กะลักไก่ยิงไกลครับลูกนี้ครับ เข้ามา ไหลเข้ามาด้านในครับ ยกยาวยาวมาไม่ได้ครับจังหวะนี้ครับ กลายเป็นบอลของหนองหัวฟานครับ ลำเลียงขึ้นมาไปเรื่อยๆแล้วยกยาวครับใช้บอลยาวครับตอนนี้เบียดเบียดแล้วก็บอลออกหลังไป เป็นยังไงครับจังหวะนี้ ยกยาวยาวมาแม่ ต้องบอกว่า ไม่มันแรงไปแล้วครับ กลายเป็นบอลจากหน้าประตูของหนองหัวฟานครับโอ้คู่นี้ใช้บอลยาวใส่กันนะครับโยนกันไปโยนกันมาครับตอนนี้ครับเอาแบบหน้าพิงอย่างเดียวครับเนี่ยฮะ ใช้บอลยาวล้วนๆเลยครับตอนนี้ครับไม่ใช้การต่อบอลแล้วครับตอนนี้ใช้บอลเดินทางอย่างเดียวทั้งสองทีมครับ ต้องบอกว่ารูปแบบการเล่นแบบเดียวกันเลยฮะโยนยาวๆพิงให้กองหน้าพิงบอลไว้แล้วฮะ ลักษณะนี้ ยกยาวยาวมา ที่เป็นได้ครับ อืม ต้องยกมาจังหวะนี้ครับ ทุ่งเข้ามาครับ ติดเรื่องของน้องหัวฟาน น้องหัวฟานโมงไม่โดนครับจังหวะนี้ น้องไข่มุก
ตาย ตายลง ไปเลยไปเลย
กรรมการเป่าฟาวครับ
ประตูตัวหนึ่งเลย
ยกยาวยาวมาผิงไว้ได้น้องไข่มุก น้องหัวฟาน น้องหัวฟาน น้องหัวฟานหยุดบอลจังหวะนี้ครับ อัดเข้าไปด้านในเก็บได้โอ้หลอกสวยครับไหลออกไปทางกาบขวา แล้ว โดนปั๊มจังหวะนี้ครับอยู่เลยครับ บอลทะลักไปเข้ามือผู้รักษาประตู อ้าวเวียงมาครับ <laughs> ไปดูเพื่อนเพื่อนจะลังจะเปลี่ยนตัวแล้วครับ ไหลมาไม่ไม่ผ่านครับ เป็นบอลทุ่มของ น้องไข่มุกเอ้ยโอ้โห เกือบเข้าประตูตัวเองครับ กลายเป็นเตะมุมของน้องไข่มุก คู่ต่อไปครับโยธินฟาร์มครับกับ นนมะเกลือครับในคู่ต่อไป โยธินฟาร์มกับนนมะเกลือครับ และแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับใครที่พลาดท่าในรอบนี้ห้าทีมนะฮะห้าทีมที่พลาดท่าในรอบนี้นี่อยากแก้ตัวการนางฟ้านี่สามารถยื่นความจำนงได้เลยนะครับ ห้าทีมที่พลาดท่าในรอบนี้นะครับยื่นความจำนงไว้ได้เลยนะครับ ยก มาไม่ได้ หักขึ้นไป ปั๊มปั๊ม ยิงไม่ได้เหมือนกันโอ้โหบอล ออกไปเลยครับ กลับมาแล้วครับต้องบอกว่ากลับมาแล้ว
กลับด้านล่าง
เตะมุมอีกครั้ง ไหลสั้นๆยิง ยิงโอ้โห super save ครับ เออต้องบอกว่าเป็น super save เลยครับจังหวะนี้ เตะมุมครับ เลื่อนเลื่อนมาไม่ผ่านผู้เล่นของน้องหัวฟาน น้องหัวฟาน น้องหัวฟานแล้ว กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับสกอร์ยังไม่มาครับสำหรับคู่นี้ครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาตามต่อกันครึ่งเวลา